กันเถอะ
เฮ้ยข้างหลังมา
ไม่ยิงเลย
ทุกท่านเข้าได้นะคะ กูตายเลย
เดี๋ยว
บอกให้ยิง ข้างหลังมาคือเท่ากับยิงให้กูค่ะ อ้าวหน้าหงายแล้ว
คอยดูคนหน้าไง
นี่ไม่หงายง่ายๆนะคะ
<laughs> แล้วแบบแกะเจออีกรูปนึงอะ มาเราค่อยทิ้งกรอบรูป อีกระจกที่มันแตก
บลาบลาเจ๊เจ๊เจ๊
30 seconds left.
มันร่วง
แช่ง
คือแม่งแกะไม่ออกเว้ย แม่งเป็นล็อกแบบ ล็อกแบบติดตัวมันมา
กูจะไปเลอที่อะไรไหล
ปัดมือ
เดี๋ยวคิวจอยจะตายใน5กูด้วยค่ะ เฮ้ยปล่อยอะไรปล่อยอะไร
ลงหมดพอดีฉันจะมาเป็นด้านไหน
อีเบคขอเข้าร่วม
ตายอ่ะ ฉันจะบาย
โถ
อ่ะลุยลุยลุย
เอา
โอ้ย
มาลุยอะไร
หยุดดูตรงไหนวะ
ทำไมไม่โดนบายวะอีเปรต
พี่แกดูล่างให้หน่อยดิ
โอเค อ่ะแล้วแทนที่จะเข้ามาในซอกเมื่อกี้
พี่
อ่ะปีเข้ามาเลย อีเปยว้าย
เขาติ๊กอยู่
เออ
เจ็ด
อะไร
เจ็ด
One enemy remaining.
อยู่ tower
ไอ้มันนั่งไอ้ไม่
มันนี่อยู่
เล่นกับเวลาเล่นกับเวลาลูกเออ
อ๋อ
เดี๋ยวกูเก็บ เอ็ด
อยู่มิดหมดเลยพี่แกจะมิดหมดเลยพี่วิ่งได้จุดๆเลย
ใครขี้คะ ใครท้องเสียคะ
โอพีนะ
แล้วไหน
เลย
จะอยู่เลย
อยู่มาเก็ต
และเมื่อกี้บอกอยู่มิดหมดนี่
มันเดิน ก็มันเดินเข้ามามาเก็ต
ดีเลย
เสียง นับ10จะ7
อ๋อเหรอ
เจ็ดเวนตะไลนี่ชอบ
อ่ะมายืนบังประแต
ไอ้ตามันสุกมึงหยุดเปล่าวะสุกที่จะถึงอะ
มันคือวันอะไรมันหยุดนะคะตะเลิศ
แต่เลิศ
แฟนกูบอกว่า
แต่เลิศ
แฟนกูบอกว่าพี่สาว
ชื่อตาใครคะแต่เลิศ ปีใหม่
ปีใหม่อะไรตอนนี้อะ
รีบ
ชดเชยปีใหม่
ฮะมาชดเชยอะไรตอนนี้ เม็ดเยอะ เอ้าเขาลงแวบมา
โอ้ยทำไมโอ้ย
อ่ะแน่
เลยแน่เลย
อะไรอ่ะ
นี่
มันอยู่มิด
นี่
ไม่งั้น
หมายถึงโอพีหล่น
แอบแอบแอบ
Last player standing.
โอ้ย โอ้เอ้ยมันสะบัด
อ้าว
เออ
โอ้ย
ใครทำอะไรกูว้าย เฮียโอเม
ฝันอ่ะ
ไปเรื่องเอา
Round before the switch.
แยงตายทะลุตาย
เสลอ จุดจบ
เสลอของจริง
คนเสลอเข้าหัวเลย160
อยู่ดีไม่ว่าดี
ร้อย
ร้อยไม่ถึง60
วิ่งปูดเลย
เฮ้ย อ่ะ
ไม่ใช่ปืนนั่นอะว้ายกลางสี่แยกปากหวานเลย
ว้าย
แล้วฉันปิดเพื่อที่จะเลี้ยวซ้าย นางวิ่งตรงจ้า นางวิ่งเข้าสโมก
Launching smoke.
สไปตกมิส
Spike here.
Spike down mid.
พี่สามารถยิงไฟ
คอยดูไรเดอร์
อ้าวทำไมเฮี้ยอย่างนี้ล่ะ
โอ้ยยิงไฟมันจะได้หยิบไม่ได้
ไอ้ ดูมึง
เปลี่ยนเปลี่ยน
อีปีโตแล้วจังเลย อีปีอีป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 ี
ปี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 อีปีโตเลยจุงเลยอีปีครับอีปี
ในเมื่อ
อยากลง
ควยแค่นี้กดยอมแพ้ไอ้สัตว์
อ้าว
เป็นเหี้ยไม่อยากเล่นกันแล้วไง
เฮ้ย
ใครพูดอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดู
ทางเรากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ ช่องฮาร์ล็อกเกอร์ ช่องฮาร์ล็อกเกอร์ประตูผีค่ะ นี่อย่ายอมแพ้ในชีวิตจริงก็พอค่ะ มันเป็นเกม
โอ้ย106 106เศษ
อย่าอินเกินค่ะเมนเทอร์มาชา
ซ้ายเลย เออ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 
มองไม่เห็นเลยสีฟ้า สีฟ้าซ่อนในสีเขียวน่ะ
เก็บปืนมันเก็บปืนมัน
นี่ไงคะ
แกอย่าเล่นหลังมัน
เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยค่ะ
แกโอ้โห
กูไม่กู้เลยไอ้สัตว์ นี่ไง อะไรอ่ะ
วิ่งหนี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 
ไม่เก็บอ่ะ
แน่จริงมันก็วิ่งตอแหลมานี่สิ มึงอีกแล้วเหรอ ฮะ
Attackers win.
ตอนทำลาค่าชื่อ
เริ่มชี ชีอิน
มันอยู่ใน
โลอยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
โอเค
อยู่มิด
ตายหมดละค่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่ไง
เป็นพวงเลย
มิดไหน ตายตรงนั้นแหละ
One enemy remaining.
เออ
ใครมันยิงไวเปอร์
Last player standing.
นี่แน่
อ๋อ
โตเตโมตาอิซึกิ
เดเรเมา
Remember to talk to each other.
รู้ว่า
เออโยมมาตอนไอ้จัด
รู้ว่าเสียงแต่คงต้อง ขอสโมก
โอ้ย
Last player standing.
รู้ว่า
เห็น
แต่อยู่นี่ค่ะ
นี่เปลี่ยน ลมเปลี่ยนที่
40บิม
แต่อยากได้มอยที่อยู่สูง
ไปยืนเจาะเลย
ฉันว่ามันน่าจะออกไปตรงนู้น มันไม่น่ามา
เป็นฉันนะฉันเก็บปืน
โล
อุ้ย ก็นึกว่าจะกระเด็นไกล เอเลสไม่เล่นจ้า อ๋อเปลี่ยนตาแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว
Switching sides.
กูวางตรงนี้แหละ กูเฮงเฮงเฮงปัง
ชิกาตามมา
พี่อย่าไปเล่นข้างนอกนะ
เกต
เลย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 สโมกตรงนี้จะมีไหมไม่มีหรอก อุ้ยอุ้ยเขารู้เลย
Last player standing.
สองนัดตาย
เจ็บหมดเลย
หยุดหยุดค่ะหยุดยิง
หยุดตัวเองหยุดเดินไว้เดินไว้เออขวาพี่ขวาพี่
ข้างหลัง
ใครตกปลาคะ
ไปเถอะเจีย
เจีย
เจ็ด
ฉันไม่มีปืนไอ้เจีย
ตอนมีเนี่ยเล่นปะปืนเล็ก
ไม่เล่น แล้วเธอจะเปิดมา
แล้วเธอจะเปิดมา ขอ
ฉันเองก็เปิดละ
แล้วเธอจะเปิดไหม ลองซ้ำ
นั่นติดกล้องอีกแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอาไปเปียสมกเลยตรงนี้
ขอมันสักหน่อย เปิดคอนเสิร์ต
เฮ้ยไปแล้วกันหน่อย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
แล้วเบกก็จะแบบ
บีเลยไป
โอ้ย
โอ้ยพี่แก
โอ้ยโอ้ยโหย
โอ้ยโหย
ตามันโดนบีมันโดนบี
พี่แกช่วยฉันหน่อย
สมองเลย
มันมาเอมมาเอมเข้ามาแล้ว
มีคนเก็บที่บีไม่รู้วิ่งกลับแล้ว
บอกอะไรซ้ำซาก
มันมานี่
ไประวังไประวัง
โอ้ยสรุปจะเข้ามาไหนกันแน่เนี่ยเวน
ไปยิงยัง ไปโดน
เฮ้ยยิงมาจากตรงนี้เนี่ย
ไปโดนไหมคะ
ใช่ปะ
ฉันโดน
เอ้ยกูตายแล้ว
มันเก่งมาจากไหนวะสัตว์ นะรู้ดี มาแอปเวน
เอ้ย
ใครเป็นอะไร
อะไรอ่ะ เน็ตละเน็ตกาก
เน็ตละ
อุ้ยกระตุกไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็นกันอยู่
มันกระตุกจังหวะสุดท้ายไม่เห็นเหรอ ค้างไปเลยอ่ะ
เอามาต่อกันเลยค่ะ กับคอนเสิร์ต 3 2 1
กูเลน่าโดนด้วยเหรอเนี่ย
กตปอ
ก็ตป
ดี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 เจเบ
โอ้ย้อนยุคเลย
ดีเจ
มันกระตุกอ่ะ
Is that you
ว้ายตายห่า
ตาเล็งมือเนาะ
ไปไม่ถูกได้เหี้ย
ปีอย่า
ซ้ายมือ หลัง
มึงออกมาสักคนก่อนได้ไหม
ฉันเองก็ยิง ฉันเองก็ยิง
ถ้าพี่ยังไม่ตาย โอ้ยกอดจะโดน
อยู่ตั้งไกลเชื่อ
มีเวลาหิวก็ไม่หิวหิวก็ไม่หิว
ไปเลยไปมันเข้านู้นหมดแล้ว เออ
เข้าโดนหมดแล้ว
คือจะได้กล้าออกไง
ช่วยยิงตาหน่อย
ฉันเองก็ยิงละ
เดี๋ยวออกมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยบิมบิมอยู่นี่บิมอยู่นี่
กลับเข้าไปพี่เกตมาร์เก็ตมาบ้าง
เฮ้ยเออสวยไปพี่ฮิวไปพี่ฮิว
30 seconds left.
ฮิวใครอะ
Last player.
โอ้ยโห อยู่
แพนแล้วแพนอยู่แพนอยู่เบคแพนอยู่แพนอยู่
อยู่ใคร
Spike
ตายไปแล้ว
มีมิสค่ะ
ยูวอนนะปียมิสค่ะ
เออมันเช็ค
ไประวังค่ะ ไประวังค่ะไหนๆเรื่องก็
พี่เกตยืนคอกันเลยพี่เกตยืนนี่ฉันยืนนั่นจบแผนมา
ตา อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ใจเย็น
<laughs> พี่เกดมันอยู่ข้างมึง
ไหน ตานไป
เยี่ย
แล้วก็ก้าวออกมาจากรถเมล์
มันชอบ
ตึงตึงตึง
ไอ้เราแยกมาทำไม
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ย
แล้วเธอจะเปิดไหม
รถไม่ห้า
แล้วเธอจะปิดประตูไหม แล้วเธอจะวิ่งไปไหม
มาแค่สอง
มาเก็ต
มาเก็ตตาละมา โอ้ยขำอยู่มัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้ ซ้าย
หนึ่ง market หนึ่งมันโดนอยู่
market อีก
เดี๋ยวครับ market อีกเราเดี๋ยวแพ้นะ
มาบ้านเราแล้ว
market
ซ้าย
อ้าวอยู่นี่เหรอ
market
โอ้ย
เขาบอก
อะไรของมึง
เขาบอกว่าซ้าย
One enemy remaining.
ปีขา
ลงมาแล้ว
ไม่มันปีนน้ำแข็งเหยียบบนน้ำแข็งมันปีนกล่องเหยียบบนน้ำแข็งอีเวน
ตายเลย
เล่นตัวอะไรเดี๋ยว
เพไลสติลปิด เรืออามจะว่ายนะ เรืออามกินหมูกระทะ
หรืออามจะเป็นปลา
เป็นไรนะ
อามเป็นปลาบู
แล้วเธอน่ะเป็นไหม
อามว่ายน้ำอยู่
อ๋อ
นี่บอก
สำลักเลยสำลัก
ดำน้ำอยู่
สำลักสิสำลักสิ
ไม่จ้าไม่
ว่ายน้ำอยู่
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอยู่
featuring
ดำน้ำอยู่
โอ้ยไม่ได้
แลกกันหน่อยแลก
ใครเอามือ
ไปเดี๋ยวดูนี่ให้ ไปดูเองหน่อยไปดูเองหน่อยคนนึงเดี๋ยว
กูสินะ
เจ๊คะอยู่ในนี้ค่ะปิ๊กยิงไปไหนคะอยู่
เอ็ดเลยให้เพื่อนเขาเอ็ดไป
เออ
เฮ้ยสติลปิ
เอ อในเป็ด
ไปแล้ว6ตัว แล้วเธอจะยิงไหม
บอกตัวเอง
เขาคือใครอ่ะ
น้องแทนเนี่ย
แทนไหน
ตายเพราะปาก
ปลาบูตาย
ปลาหมอ
ปลาบูตายเพราะ
ใจ ชีอินชีเอาละ
ยัง กูมาละเฮียนี่
อยู่ในนั้นแหละ
อยู่กับพี่เกรซ
เสียงใครวะ
นี่ไงปี้มึงดูยังไงไม่ใช่
ไม่นะคือในแมปตัวเบลอเลย
แล้วมันจะยิงไหม แล้วมันจะยิงไหม ทำอะไร ดูอะไร
อะไรอ่ะ
มันยังไม่เคยเข้า
อุ้ยเขาบอกคนข้างนิ่งน้อง
อย่าสเลย
เหมือนนางจะเข้าบีกาลา
อย่าเพิ่ง smoke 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 อย่าเพิ่ง smoke
นี่ค่ะจังหวะนี้คุณต้องยิงนะตายตาย
แทนแม่งโคตรเอา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายมือจะเยี่ยม
ไอแทนมึงไหวปะเนี่ย
ไอ้กันหลังเมื่อกี้
มือเลยน้อง
เออ
แป๊บนึงนะคะอยู่นี่ค่ะพี่เกต
หลังกล้องเมื่อกี้เออ
มันมีจัดจ้าดาดัดจัดจ้าดาดัด
อยู่ข้างนอกข้างนอก
แล้วกูต้องกลัวเหรอ กลัวหน่อย
เฮ้ยว้าไปแล้ว
สโมกยังเอ้ยวางสไปยัง
ตัวปิว
ขอดูคุยหน่อยแล้วเธอจะเปิดเราเพลงจิมดู
ไม่ได้อยู่ที่โล
จะได้เข้า
ค่ะ
จะได้ช็อตไป
เจอดีสา
เฮ้ยอย่าไป
เจอดีใครผลักกู
ช็อตเยอะมาก
โอ้โหซ้ายนี่
อ๋อเจ็บมากค่ะ
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้ว64โอเมน
จ้า
ซาเปลี่ยน
ตาบอดนานมาก
เฮลเฮลเฮล
อุ้ยลูกซองอีกเลี้ยวหรือมึงเนี่ย
ขึ้นไปหามึงแล้วตาล
ยังมันกี้
ขึ้นไปถึงมันขึ้นไปถึงมันขึ้นไปถึง
Player standing.
มาให้ได้นะ
เธอจะเปิด
สวนไปเลย
มันขึ้นไม่ถึง
ใคร smoke short ครับใคร smoke short ครับใคร smoke short ครับ
จะไปรู้เหรอ
มีคนเดียว
เยอะใคร smoke short ครับยิงไม่ได้เลย
ป้า
สเปกเตอร์นะคะระวังขวานะคะตาลทำไปเล่นนะคะตายนะคะ
โอ้ย105ฮะ
Player standing.
เข้าหัวสองนัดเลยว่ะมันไม่ได้กินไข่แล้วอะ
เธอจะยิง
จังหวะนี้นะคะความหวังอยู่ที่คุณวุฒิพร
ไปข้างหลังนะเว้ย
เป็นคนสุดท้ายของทีมเลือดร้อย
มันน่าจะเข้า
กระสุน30 นัดเต็มไม่รีกระสุนจังหวะนี้เขาวางสไปแล้วคุณวุฒิพรออกมา
ซ้าย
หลังกล้องความโง่ไม่โง่
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้ามีแท็บไป
หลับตา
ถอยหรือเปล่า
หลับตา
โอ้โห
ดู
นู่นเร็วเมน
โอเมนอยู่
ขวาช็อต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 
เฮ้ยมึงก็หยิบ
เย้อะไรเนี่ยไม่ใช่เราพี่
มาไม่เจอใครมันบอกอยู่ไหนตอนไหน
ช็อตช็อตช็อต
นั่นช็อต
ถือมีดเป็นปืน
มันมาจาก A short เนี่ย
เป็นปืนเป็นมีดแล้วเป็นปีนเป็นมืดถือมีดไปยิงมัน
One enemy remaining.
อะไรวะคนบนตัวหมดเลย
OP ฉันมี OP อ้าว
ไอ้เชี่ยกูโดนล้านด้วยว่ะ140
อยู่นี่อยู่นี่พี่ เป็นสมาธิสั้นอยู่ไหน
เชื่อ
ดูอย่าง
Gotta go
นี่
สมาธิยาว
ยาว
โอ้ติดใคร
สโมกแล้วกันซีดีกว่า กันซีในแทนดีกว่าใหญ่เขาลอยมา
One enemy
ของอีแทนสไลด์ไรเดอร์เลย
อีกตัวนึงเอ็ดแล้ว
อยู่ไหนแล้วพี่อยู่ไหนอยู่ไหนอีก
เย็นใจเย็น
นู่นนู่นเก็บปืนเก็บปืน
อีแทนสไลด์เป็นนั่นเลย
โอ้
อยู่หรอ
อีน้องตาย
มีฝั่ง C สองตัวครับ
หมาไม่โดน
C สองตัวฝั่ง
โดนกัด
A ตัวนึง
โดนกัด
หน้าบีหน้าบี
เอ้ย
เอาไออาร์มเอ้ย
สองตัวสุดท้ายอยู่ฝั่ง C ครับ
แท้
อยู่ตรงนี้
กู้กอง
One enemy remaining.
กิ้งกอง
อีกกล่องแก้วอ่ะ
โอ้ย
กินกล่องแก้ว
เออ
ไปไหนอะ
นี่ไง เห็นปะ ขับไล่
อาร์มไง
เปล่าครับเปล่า
ชอบนะเว้ย
อาร์มไง
มาขำคนอื่นอ่ะ นี่ก็เต็มที่แล้ว สัตว์เอ้ย วุ้ม
โอ้ยมันเล็งเข้ามา
อะไรอ่ะ มึงนี่แหละต้องตายไปกับกูในนรก
เอาออกมาแล้วขวามือ
เอา
ขวาขวาขวา
เก็บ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 
ถือปืนได้ไหมขอไว้
อะไรแหวกอะไรตรงนั้น
ที่ไม่ชอบแบบเดินย่อง
ปืนก็ไม่ดี ทำตัวเป็นอีเวนต์เขียว
เอเปกรีเจน
ยิง
ยังไม่ไหวไหวเลย
เขามีจบ
พี่ไม่ชอบย่องเดินว่ะ
ไปซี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 ไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปพี่ไปชิวชิวชิว
เอาระเบิดมาระเบิดมา
มันยาก
พี่ไม่อยากแพ้
ผมเชื่อว่ามันจะนี่ไม่ทันผมเว้ยมันจะยิงผมไม่ทันเว้ย
เออ
สติ
ไปน้องเคลียร์ให้แล้วไอ้นั่นเอาไปจุ๊บดิ
ผมเป็นนู่นเลย
ยิวยิว
แบบ
ยิว
ไอ้น้องแทน
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรพี่
โอ้ย
หลังมาคนหนึ่ง
มีคนแฝดนะเพื่อนครับมีคนแฝดนะเพื่อนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิด
แปะกูเนี่ยตาน
อ๋อฉันดูคนนั้นอยู่
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่ร้องครับ
สุดท้ายร้องเลย
เฮ้ยทำไมมันหันมาอย่างนั้นน่ะ
เออ
Attackers win.
คันคอ
กดต่อเลยกดต่อเลยกด
ชนะปุ๊บ โกย
เอออีแทนมาแล้วเร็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 ว
เอาเกมขัดการเชื่อมต่อเอ้า
เห็นไหมครับว่าได้ดาว
เหมือนกันฉันได้เหมือนกัน
มาได้คนเดียวนะ
เขาใจ
มันได้ดาว
เยอะปะ
เยอะ
อ๋อมันปิดน้ำแข็งแล้วเฮ้ยพี่แกสวย ไปเลยไปเลย
เฮ้ยใครเท่านั้นเนี้ยติดนะฮะ
เอา
ติดทั้งหมด
รถ
ติดคน
มาแล้วไปเอแล้วโอ้ย
โหไม่มีใครตาย
เฮ้ยผมมันโดนกูยิงเหรอนะ
Enemy remaining.
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไกลคน
กูดิ
ไม่เปิดประตูเลยนี่
แอบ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 
เออรู้
<laughs>
ค่ะรู้แล้ว รู้แล้ว
ไม่ใช่ปืนนั้นหรอ
อยากให้เก็บ
เฮ้ยดูซีหน่อยดูซีหน่อยไม่มีใครดูนะ
อยากให้เก็บไม่ใช่หรอ เอาไปปะ
เดินก็เปลี่ยน
อ้าวอ้าวอ้าว นี่
ยันไปพึ่ง
Spike planted.
เอเลยมาเอเลยมาเอเลย
วางเสร็จออกหยุดล้าน
คือบอกคนวางเหรอ แกบอกคนวางเหรอใจร้าย
ถึงทุกคน
ผู้หญิงใจร้าย สมน้ำหน้า
สมอะไรอ่ะคะหวานนะคะ
ฉัน
แต่ตอน
ไม่สนุกด้วย ไปแล้ว ฉันว่ามันน่าเราจะคิดว่าไปหมดแล้วปะ
รู้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
น่ากลัวมากเข้าให้ได้นะลูก
กดละ
เข้าให้ได้ไหมลูก
เข้าช่วยเข้าช่วยเข้า
อ่ะสโมกแล้วลูกสโมกแล้ว มาข้างหลัง
เอ้า เออไม่เป็นไร
มีคนอยู่ตรงกลาง เอออันนี้ไม่ทราบแล้วที่เหลือ พี่มันโดดออกมาแล้ว
Last player standing.
เฮ้ย พี่
ตัวเองได้นะไม่ตาย
อะไรอ่ะ
ดูแล้ว
กูสโมกปุ๊บปุ๊บวางปั๊บไล่ยิงตรึดจบแพ้
ฟีด
อะไรฟีบ
อะไรฟีบอ่ะ
ใครโดนเจาะยางคะ ใครลมรั่วคะ
ปีแฟดให้หน่อย
ปูด
ดูดแน่เลยอ่ะ
ตาไม่ดูดกัญชา
เปล่าค่ะ
แต่ตานะ
แม่
ดูด
ตา
โอ้ยไหม
ตาดูด
ติดอยู่ในปาก
ติดอยู่ในลำคอ
ทุเรศมาก
42โอเมน
Spike planted.
ที่นี่ที่โก
ก็ไม่นะ
โอ้โห
สุดขอบโลก
เป็นไว้ กระสุนแค่นั้นอะ มือประจำอ่ะ
เย้เขามีลูกเล่นนะคะ
มึงทำไมมันถึงยิงกูก่อนนะ
ปืนลั่น
เฮีย
เฮีย
คุณไปกดตัวอะไร
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไม่เล่นแล้วเกมนี้ ปิดช่องแล้ว บ๊ายบาย